เอาตรงนะเว้ยตั้งแต่กูดูบอลมา10กว่าปีเนี่ยไม่เคยมีอะไรที่ทำให้แบบรู้สึกว่าเบื่อ เซ็ง แล้วก็หน่ายเท่า เคสไอ้นิโก้วิลเลียมมากเลยครับคือไม่เข้าใจตั้งแต่ผมลงคลิปไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์แล้วมั้งที่มันบอกนิโก้วิลเลียมจะย้ายมาบาร์ซ่าวันนั้นลงข่าวว่าอีกนิดเดียวจะได้ตัวละ อีกสัก 2-3 วันเอาละ อยู่กับไอ แอดบินเบาต่อสักพักบอกจะย้ายมาบาร์ซ่าอีกวันสองวันอะละจะอยู่กับแอตเลติกบิลเบาต่อเฮ้ย สรุปมึงเอายังไงวะกูก็งงถามว่าตัวมันดีไหมมันก็ดีนะมัน ค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มได้เด่นมากในยูโร 2024 เนี่ยแต่คือแบบอะไรวะคือถามว่าตอนแรกคืออยากได้นะอยากได้เพราะว่า ไอ้เกมรุกฝั่งซ้ายหรือปีกซ้ายเนี่ยมันไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่นะบาร์ซ่าชุดเนี่ยแต่แม่งสักพักอ่ะ รอบหนึ่งกูยังพอเข้าใจละ สักพักเอาละเล่นข่าวเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาเป็น 7-8 รอบแล้วรำคาญแล้ว แล้วก็วันสองวันก่อนนี้บอกใกล้ละใกล้ปิดดีลแล้วสุดท้ายแม่งเนี่ยมึงดูตามรูปเนี่ยไม่มา จะอยู่กับแอตเลติกบิลเบาต่อได้เบอร์10ด้วยคือว่าถ้ามึงไม่มามึงก็ไม่ต้องมาเข้าใจไหมมึงไม่มากูก็ไม่เอาละตอนเนี้ยกูแบบใช้ไปแบบนี้แหละตัวแบบทีมบาร์ซ่านะไม่รู้แฟนบอลคนอื่นคิดไงแต่ผมแบบ กูใช้เท่าที่มีแล้วกูแบบ รำคาญนะเหมือนแม่งต้องง้ออยู่ตลอดอะคือไม่มีมึงคือ สโมสรกูเจ๊งสโมสรกูล่มเลยว่างั้นถามว่าตัวมันดีไหมตัวมันดีนะ เก่งด้วยแต่แม่งเบื่อความที่แบบเรื่องเยอะ สโมสรนั่นก็ยึกยักยึกยักคือประเด็นที่ผมไปอ่านมาก็คือแบบค่าฉีกสัญญา มันแค่60กว่าล้านยูโรไงมันน้อยสโมสรมันก็ยึกยักยึกยักอยากให้ต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็อัพค่าฉีกสัญญาอะไรประมาณเนี้ย มันเยอะขึ้นคืออยากให้บาร์ซ่าจ่ายเป็นหลักร้อยล้าน มึงดูดิมึงอยากให้กวงเงินที่ไหนมาจ่าย ให้ซื้อดานี่โอโม่มานะตอนนี้ยังลงทะเบียนไม่ได้เลยนะกู ปวดหัวกับไม่รู้จะโดนเพื่อนกูรออีกหรือเปล่าเนี่ยชีวิตทีมกูเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะมึงก็รู้อยู่การเงินบาร์ซ่าไม่ค่อยดี กฎการเงินอะไรต่างๆของลาลิก้ามันเยอะแยะมากมายตอนนี้คือมึงแบบโอ้โห มึงก็แอตเลติกขับบินเบามึงจะเอากู เป็นร้อยล้านเหรอครับ แล้วบาร์ซ่าชีวิตมึงก็คือมึงจะเอาตัวนี้คือมึงก็ จะเอาแต่ไอ้นี่นะมึงดูดิแอตมาดริดอะแอตมาดริดอะปาดหน้าเอาฮูเลียนอัลวาเรสไปแล้วนะมึงไม่ไปเอาฮูเลียนอัลวาเรสวะหน้าเป้าอะฮะ มึงโอ้โหไม่ได้ยินข่าวบาร์ซ่าเสนอไปชิงไปแย่งกับเขาเลยสักพักบอกอัลวาเรสมีข่าวย้ายทีมสักปุ้มอ้าวแอตมาดริดมีข่าวอ้าวจบดีแล้วเฮ้ย มึงไปมาไวไปไวเลยขนาดนั้นนะ แล้ว ฮูเลียนอัลวาเรสไม่คิดจะอยากมาบาร์ซ่าอะไรสร้างตำนานแถวบาร์ซ่าบ้างเหรอวะหน้าเป้าดีขนาดนี้ แล้วบาซ่าก็ <laughs> ไม่รู้อะไรไปงมอะไรกับไอ้นิโก้วิลเลียมเยอะแยะก็ไม่รู้ ไปไปมามาจะมาจะอยู่จะอยู่จะไปอะไรยังไงก็ไม่รู้เป็นยึกยึกยักยักเป็น 2-3 อาทิตย์แล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ยตามรูปเนี่ยจะอยู่กับสโมสรต่อ นะอันนี้คือผมประมาณวันที่13สิงหานะไม่ใช่พรุ่งนี้มีข่าวแบบย้ายมาบาซ่านะแล้วไม่ลืมมีข่าวแบบ อยู่กับแอตเลติกบิลเบาต่อนะโหกู เหนื่อยเลยเนี่ยคืออยากบอกว่าเสียดายมากฮูเลียน อัลวาเรส ถ้ามาบาซ่านี่คือบาซ่าได้หน้าเป้าดีๆเลยนะเฮ้ย ฮูเลียน อัลวาเรสมันไม่ขี้หมูขี้หมานะเฮ้ยบอกแค่นี้ก่อนนะครับ ทำให้ผมนึกถึงซัวเรสเลยนะฮูเลียน อัลวาเรสเนี่ยหาพื้นที่จบสกอร์ดียิงก็คมด้วย นะ อยู่แมนซิตี้เหนื่อยใจนิดหนึ่งมันไปสำรองของอาร์แลนด์ไงลงเล่นบ้างไม่ลงเล่นบ้างบางแมตช์ก็ได้เล่นคู่กันอะแต่โอกาสเล่นมันน้อยทีมซูเปอร์สตาร์แน่นทีมขนาดนั้นมันจะเอาโอกาสที่ไหนมันลงเล่นเยอะนะถ้าเองมาบาซ่านะบอกนะคำเดียวนะมันได้ลงเล่นทั้งฤดูกาลเผลอๆเจ็บอยู่เขาก็เข็นมึงลงช่วงนี้แต่ไม่เป็นไร นิโก้วิลเลียมขวารามินยามานซ้าย หินไปก่อน หน้าเป้าเปาบิกตอร์เลวานดอฟกี้ ชีวิตอยากเปลี่ยนเป็นฮูเลียน อัลวาเรสมากแต่ทำไม่ได้เขาย้ายไปแล้วนะมันไปแอนเปริดแหละเซ็ง เนี่ยเซ็งมากกับข่าวไอ้นิโก้วิลเลียมเนี่ย พรุ่งนี้ไม่ต้องมาเสนอหน้าไม่ต้องมีนักข่าวที่ไหนมาปั่นนะว่ามันจะย้ายมาบาซ่านะ ไอ้ดานี่โอโม่ตัวเดียวยังลงทะเบียนไม่ได้ตอนนี้ปวดใจจริงๆเลยทีมช่วงนี้ไม่รู้จะมีหน้าไปคุยกับเพื่อนต่อแล้วเปล่าเนี่ย